แสงสีชัดเจน การันตีความเป๊ะ องศาเที่ยงตรง ไม่ต้องกังวลเรื่ององศาเอียง ขอแนะนำเลเซอร์วัดระดับ สาม แกน สิบสอง เส้นแสงสีเขียว Onsen เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น ใช้งานแบบระบบทัชสกรีน ระบบสัมผัส เส้นระดับ สาม แกน สิบสอง เส้น แสงสีชัดเจน รอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศา บอกได้ทั้งเส้นแนวนอน หนึ่ง เส้น แนวตั้ง สอง เส้น สว่างไสวแม้จะอยู่ในที่สว่างระยะ สามสิบ เมตร ทำได้หมด ระบบจะแจ้งเตือนด้วยเสียงและไฟกระพริบ เมื่อระดับไม่ได้มาตรฐาน หากต้องการปิดเพียงแค่กดปุ่มตรงกลางค้าง หรือกดเพื่อเป็นแสงกระพริบ มาพร้อมกับแม่เหล็กแรงจับสูงสูง สามารถปรับแบบละเอียดได้ที่ตัวขาจับ ไม่ว่าจะหมุนรอบ ตั้งแนวเฉียง แนวลึกทำได้หมดจดละเอียดยิบ สั่งงานด้วยรีโมทระยะไกลก็ได้ อย่างไกลเลยพี่ สามารถใช้งานร่วมกับขาตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร และขาตั้ง สาม ขาได้ รวมถึงลิฟต์ปรับระดับก็ได้เช่นกัน เครื่องยังกันน้ำกันฝุ่นผ่านมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ ด้วยนะเออ ไม่ว่าจะงานวัดกระเบื้อง ตำแหน่งไฟบนฝ้า หน้าต่าง ประตู ติดกรอบรูป องศาบันได เอาอยู่ มีที่บอกวัดระดับน้ำเพื่อความเป๊ะ และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้ได้อย่างยาวนานจำนวน สอง ก้อน พร้อมที่ชาร์จแบบ fast charge เมื่อซื้อเลเซอร์วัดระดับ Onsen เอาของแถมไปเลยแน่นๆ ดังนี้ ตัวเลเซอร์ ขาตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ขาตั้ง สาม ขา ลิฟต์ปรับระดับ แผ่นจับแม่เหล็ก ขายึดกำแพงเหล็ก แบตเตอรี่ สอง ก้อน ที่ชาร์จแบบ fast charge ตัวต่อหัวยึด รีโมทสั่งการระยะไกล กระเป๋าพกพาแข็งแรง ได้ไปทั้งหมดที่กล่าวมา สอบถามสินค้าและสั่งซื้อ สนใจ inbox ด่วน ระวังของจะหมด